โอเคสำหรับผม PewRider ในคลิปนี้เราจะมาการหา Ancient Debris ออกเสียงไม่ถูกนะเดี๋ยวผมใช้ AI ช่วยแล้วกัน หรือผมขอเรียกสั้นๆว่า Netherite แล้วกัน วิธีการหา Netherite หลักๆเลยครับจะมีอยู่ทั้งหมด 2 วิธี วิธีแรกก็คือการที่คุณนั้นขุดลงไปที่แกน y 15 ให้คุณดูที่มุมบนซ้าย ลงจาก 81 นะครับ ไปที่ชั้นที่ 15 แล้วก็ทำอะไรก็ได้คือวางเตียงเพื่อให้เตียงระเบิดใช้ TNT เพื่อให้ TNT ระเบิดอะไรนะ ตัวบอส Wither ผมลืมชื่อบอสแล้วนั่นแหละก็ล่อมันให้มันระเบิด หรือวิธีไหนก็ได้ สุดท้ายมันก็คือวิธีเดียวก็คือการไปที่แกน y 15 แล้วก็ทำการขุดหา วิธีที่2คือหาจากปราสาท Piglin ครับ ในปราสาท Piglin หรือปราสาทที่มันสีดำๆหน่อยอะสีดำๆแล้วก็มีทองมี Piglin โอเคทุกคนแล้วก็มาเริ่มทำกันเลยดีกว่า ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ y 62 เนาะผมจะไปที่ y 15 ก็ลงไปชึบ y 15 จากนั้นผมจะขุดเป็นแบบ 3x3 เพื่อให้มันแบบใหญ่ใหญ่กำลังพอดีอย่างนี้เนาะโอเค ขั้นต่อไปคือผมจะปรับเป็นโหมดเอาชีวิตรอด และจับเวลา 30 นาทีนะครับ ในการขุดหาNetherite ก็เริ่มกันเลย โดยการขุด 1 2 3 วาง TNT แล้วก็จุดระเบิดถอยหลังโอเคประมาณนี้เนาะการทำงาน แล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆฮะจนมันครบ แล้วก็อย่าลืมมองรอบๆด้วยนะครับเผื่อเราเจอ โอเคเราเจอแล้วเนาะ1ก้อนตรงนู้นแล้วโอเค เจอ2ก้อน เยี่ยม very good เจอเป็น2ก้อน โอเค ก็เป็น4ก้อนอุ้ย เจอ3เลยเหรอ โอ้อุ้ย เจอแล้ว โอ้ ของดี โอ้ ก้อนหนึ่ง ตอนนี้ 7 นาทีเนาะ ได้มา 11 ก้อนละ ถือว่าดีอยู่เนี่ย โอเค เจอ 18 โอเค ครบ 30 นาทีแล้ว ก็มาดูผลลัพธ์ที่ได้กัน ก็จะผมก็ได้เป็น Ancient มา 22 ก้อนเนาะ ก็คือ 30 นาทีเราสามารถทำชุดดำได้ 1 เซตเนาะ คือหมวกชุดกางเกงก็รองเท้าเซตหนึ่ง ก็อาจจะเหลือเศษเอาไว้ทำพวก นี่ไง ก็พวกอุปกรณ์ เช่นขวาน แล้วก็ดาบ โอเคครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีเนาะในการหา Netherite ก็คือ มาที่ปราสาท Piglin จากนั้นคุณหากล่องครับ หากล่อง ผมขออนุญาตเป็นใช้โหมดสร้างสรรค์เนาะ หากล่อง กล่องมันจะอยู่ข้างในเนาะ นี้มันจะมีพวกเนี้ย จะเห็นกล่องอยู่ก็เปิดกล่องไป คุณก็ได้มาละ Netherite 1 ชิ้น แล้วก็ได้ Netherite อัปเกรดมาด้วย ก็ถือว่าดีอยู่นะ ถ้าคุณเจอปราสาท Piglin โอเค ไม่มี ก็ประมาณเนี้ยในการแบบหา Netherite ที่จริงการหา Netherite มันก็หลักๆเลยก็มี 2 วิธีนี่แหละ โอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe และแต่ความชื่นชอบนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ บาย